สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเจอยโสธราอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าอีฉันจำได้ก็คือว่าเขาจะมีดอกออกมาแล้วก็แล้วก็ดอกเนี้ยกินได้นะคะ แล้วก็เมล็ดของเขาก็กินได้ที่เปลือกหุ้มเมล็ดนะ กินได้ อีฉันก็จำชื่อไม่ได้อาจารย์ก็จำชื่อไม่ได้นะคะ แต่ที่อยากจะรีวิวเนี่ยก็คือว่านี่ก็คือสวนหน้าบ้านนะคะ ของคุณพ่อของพระอาจารย์นะคะ ที่อาจารย์ยโสธรามาเยี่ยมท่านนะคะ วันนี้เอาของมาฝากท่านแล้วก็มาทานข้าวกับท่านด้วยตอนเช้าของวันนี้ เดี๋ยวถัดจากนี้ไปเดี๋ยวอาจารย์จะไปไหว้ปราสาทโคกเมืองนะคะ ซึ่งเป็นอโรคยาสารที่สร้างในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะคะ นี่ก็อาจารย์ก็เลยเอาพืชพันธุ์ต่างๆ ที่อยู่ในช่วงฤดูฝนเนี่ยนะคะ ที่คุณพ่อเนี่ยท่านปลูกเอาไว้เนี่ยนะคะ เอามาให้ทุกท่านได้ชื่นชมกัน ซึ่ง พืชสมุนไพรตัวนี้นะคะ อาจารย์จะเอาไปใส่ เตาอบนะคะ สมุนไพรนะคะ เตาอบสมุนไพร ซึ่ง มันก็น่าจะเป็นการ เป็นยาสมุนไพรในการขับผิวนะคะ แล้วก็ร้อนในนะคะ ทำให้ผิวเราสวยเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ ล้างระบบสารพิษที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยออกมานะคะเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะเอาไปประจำนะคะ แล้วก็คนที่มาอบด้วยในที่เป็นทหารตำรวจข้าราชการต่างๆเนี่ยชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ ทำการตัดก่อนเนาะนะคะ ตัดก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะให้คุณแม่ชีเขาไอ้นี่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะตัดเนาะ